อ่ะสวัสดีวันหยุดนานๆจะได้หยุดสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าก็ติวน้องๆสอนน้องๆเช่นเดิมนะครับ <coughs> หลายคนถามเข้ามาว่าจ่าอากาศนะครับ หรือว่าในสิบแผนที่เนี่ยข้อสอบแนวๆเดียวกันไหมนะครับ จะต้อง อธิบายแบบนี้นะครับว่าจ่าอากาศ ก็จะอีกโซนหนึ่งแผนที่ก็อีกโซนหนึ่งเนื่องจากว่าแผนที่เนี่ยเขาจะ แต่มีความใกล้เคียงกันอยู่นิดนึงแต่จริงๆก็ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่นะแต่แผนที่เนี่ยจะสอบแค่สามวิชานะครับ มี คณิตอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับโดยวิทยาศาสตร์นี่ก็จะมุ่งไปที่ทางฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์เยอะนะในส่วนของจ่าอากาศก็จะมีคณิต วิทย์นะครับวิทย์ก็รวมฟิสิกส์เคมีเนาะนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมนะครับอันนี้คือข้อสอบที่น้องๆจ่าอากาศนะครับถามว่ามีความใกล้เคียงไหมก็ ก็ถ้าถามว่าทำข้อสอบจ่าอากาศได้ในสิบ แผนที่ก็ทำได้นะครับคือ จากการที่คลุกคลีอยู่กับข้อสอบของน้อง โรงเรียน ชั้นประทวนทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คิดว่า มองไปว่าจ่าอากาศน่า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 จะเป็นข้อสอบที่ ที่ยากที่สุดในสำหรับเล้งนี้นะครับจ่าอากาศนี้จะเทียบใกล้เคียงบางทีก็เทียบเตรียมทหารได้เลยนะครับก็ ถ้าใครตั้งใจที่จะสอบปีนี้ก็น่าจะต้องเตรียมตัวได้แล้วนะครับเตรียมตัวได้แล้วเนาะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ก็สอนในเรื่องของเมทริกนะครับก็พี่ก็จะเอาเมทริกของ ของทั้ง จ่าอากาศ ในสิบแผนที่ แล้วก็ในสิบทหารบกมาวางนะครับวันนี้เรื่องสอนเรื่องฟิสิกส์เนี่ยเรื่องนี้ช่วงซึ่งช่วงเดือนเดือนนี้สิงหากันยาเนี่ยพี่จะเน้นคำนวณให้เด็กคืออัดแบบหนักๆเลยช่วงช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มผ่อนแล้วก็ไปลุยวิชาอื่นแล้วก็กลับมาวนข้อสอบนะครับซึ่งตอนนี้ สามารถเข้ามาทันในการเก็บรายละเอียดของวิชาคำนวณเพราะว่า หลายคน ถ้าจะเน้นจ่าอากาศก็จะกลัววิชาคำนวณกันนะครับถ้าทำคำนวณได้ก็ยังไงก็ติดนะครับแต่ในสิบก็จะเป็นอีก part หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเข้ามาใน คอร์สในกลุ่มก็จะดูแลทุก ทุกเขาเรียกว่าทุก section ทุกโรงเรียนนะครับก็จะบอกวิธีเน้น ใครไม่ไหวคำนวณก็จะเน้นมาที่อย่างนี้อย่างนี้นะครับก็ต้อง ดูแลเป็นรายบุคคลไป นะครับวันนี้ก็สอนเมทริกก็ ก็จะเอาข้อสอบ มามาวางแล้วก็พาทำนะครับหลายคนก็ทำได้หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับเก็บรายละเอียดกันไปเนาะช่วงบ่ายก็จะสอนฟิสิกส์แล้วก็สอนเสร็จก็ต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาได้ก็ช่วงปีที่แล้วพี่จำได้ว่าพี่ พี่เปิดช่วงสิงหานี่แหละนะครับอันนี้ก็เริ่มเข้ามาได้ตอนนั้นอยู่ที่โอเรกอนก็ยังยังมีน้องติดต่อไปก็เดี๋ยวนี้อยู่ที่ที่ไทยละก็มาลุยกันได้เลยนะครับโอเคครับ